สวัสดีค่ะ อากาศบ่ดีเลยค่ะมื้อนี้เนาะ มาเฮ็ดหยัง สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังค่ะ นี่มาตัดแต่งกิ่งมะเขือเปาะนะคะเนาะ เพราะว่าอากาศอังกฤษนะคะ ช่วงนี้ปีนี้นะคะ อากาศบ่ดีเลยค่ะ บ่ค่อยมีแดดนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ เขาสิบ่ทันได้ออกดอก เดี๋ยวหน้าหนาวก็สิมาอีกนะคะเนาะ สิมาตัดแต่งกิ่งแล้วก็สิใส่ปุ๋ยนะคะ ว่าเดี๋ยวมาบอกใกล้ๆนะคะ ว่าสิใส่ปุ๋ยอิหยังนะคะเนาะ มีพี่สาวคนหนึ่งนะ เพิ่นแนะนำมานะคะเนาะ พี่หนิงเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นปลูกผักไทย เป็นคนแรกที่ค้นพบเนาะ ค้นพบการปลูกผักไทย ปลูกพริกบักเขือในต่างประเทศได้ผลนะ ที่ว่าเพิ่นมาอยู่รุ่นแรกนะคะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ลองผิดลองถูกมา 4 ปีกว่าสิได้ผล เพิ่นว่าตอนแรกเพิ่นปลูกบักเขือเนาะ เพิ่นว่าปี 2 ปี 3 ปีแรกนี่ติดหน่วยหนึ่งสองหน่วยแค่นั้นเนาะ หน้าหนาวก็มาหยังซี้เนาะ เพิ่นก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ก็เลยเอามาบอกต่อนะคะเนาะ ขอบคุณพี่หนิงมากๆเลยนะคะเนาะ ช่องผักไทยในอิงแลนด์เด้อจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ ละอันนี้กระถางน้อยก็สิ เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางให้เป็นกระถางใหญ่เนาะ เพิ่นว่าคันแม่นบักเขือนี่สิใส่ดินหลาย กระถางใหญ่จักหน่อยสิดี คันแม่นกระถางน้อย ต้นเขาก็สิน้อยว่าซั่นว่าเนาะค่ะ เพราะอยู่ต่างแดน บ่มีดิน บ่มีที่ว่างลงดินนะคะ ก็สิใส่ปลูกในกระถางเอา แต่ว่าก็สิได้ย้ายได้นะคะเนาะ เฮาบ่มีพื้นที่นะคะ เฮาก็ดัดแปลงเอาเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้มาเบิ่งใกล้ๆนะคะ ว่าสิตัดหม่องใดออก แล้วก็สิใส่ปุ๋ยอิหยังชนิดหยังนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใบล่างนะคะเนาะ ใบล่างแบบนี้นะคะ เฮาใส่มีดแบบนี้นะคะ ตัดเขาออกเลยค่ะ ตัดแต่งกิ่งเขาออกค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มแตกก้านแล้ว เห็นบ่คะ ตัดออกเลยจ้า ค่ะ เห็นบ่คะ ตัดใบล่างแบบนี้นะคะ ออกถิ่มเลยนะจ๊ะ บ่ต้องเสียดายเนาะจ๊ะเนาะ ใบที่เขาบ่งามเหลืองๆนี่นะคะ ตัดถิ่มค่ะ เขาสิได้เจริญเติบโตนะคะเนาะ สิได้ทันแดดนะคะเนาะ สิได้ทันกิน แต่สิตัดแต่งงาม เห็นบ่คะเนี่ย ใบบ่งามนี่ออกเลยค่ะ เขาสิได้แตก อันนี้สิได้เปลี่ยนกระถางเด้อค่ะนี่ ถางน้อยเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้งามจักหน่อยค่ะ มื้อนั้นเห็นบ่ค่ะ เอาออกมาวางไว้เนาะ นกมาจิกค่ะ ใบขาดเบิด ตัดแต่ง ตัดออกค่ะ ใบล่างเนาะ เพราะว่าใบล่างนี่เฮ็ดให้ อิหยังอะนำเชื้อโรคจากดิน มาใส่บักเขือเราเนาะ ตัดออกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็สิแตกเห็นบ่ค่ะ เริ่มแตกกิ่ง ค่ะน้อยๆนี่ เห็นบ่ค่ะ ตัดแต่งแบบนี้แหละค่ะ วันหยุดนะคะเนาะเนี่ยอยู่กับสวนผักค่ะเฮ็ดอาหารกับข้าว สวนผักประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะบอกนะคะมาแชร์นะบางคนอาจสิบ่รู้นะคะเนาะว่าการปลูกบักเขือต้องใส่ปุ๋ยอิหยังแหน่ต้องใส่ดินอิหยังปลูกจั่งสิได้ผลจั่งซี้นะเนาะก็แชร์ประสบการณ์มาจากพี่หนิง อีกเที่ยหนึ่งนะคะพี่หนิงบอกต่อมานะคะเนาะ เนี่ยค่ะก็เลยมาแชร์ต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะเรารู้เรื่องอิหยังมาดีๆเราก็มาแบ่งปันประสบการณ์ การปลูกบักเขือเมืองนอกบักเขือเปาะแพงๆนะคะส่งนอก5-6ลูกค่ะหลายบาทเด้อค่ะ3ปอนด์เกือบ4ปอนด์แล้ววะค่ะ แพงคัก บักเขือนี่ เนี่ยค่ะ อยู่เมืองไทยย่างเตะถิ่มอยู่ แต่กี้บ่ชอบกินบักเขือนะคะ พอมาอยู่เมืองนอกนี่ ก็ได้อยากสิกินบักเขือหรือว่าเราอายุมากขึ้นอิหยังเป็นบ่คะตอนเราเป็นเด็กน้อยนี่เราสิบ่ชอบกิน อิหยังที่ว่ามันมีรสชาติเฟื่อนหรือขมอย่างผักคะน้าตอนเป็นเด็กน้อยนี่ บ่กินเดะค่ะผัดผักคะน้านี่เคี่ยกินแต่หมูสามชั้นเนาะ ใบผักคะน้านี่เคี่ยถิ้มว่ามันขมพอเราอายุมากขึ้นน่ะค่ะเราสิชอบกินผักอิหยังที่มีรสชาติขมผู้ใดเป็นคือกันแหน่จ้ะ เห็นบ่คะนี่เปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วเนาะ สิคลิปไป ล่างเขาออกนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็สิใส่ปุ๋ยนะคะเนาะเรียบร้อยใส่ปุ๋ยอันนี้ปุ๋ย สูตร16 16แล้วค่ะปุ๋ยเม็ดเนาะ นะคะคันผู้ใดอยู่ต่างประเทศ บ่รู้นะคะว่า สั่งอยู่ไสนะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะสามารถสั่งใน Amazon นะคะได้นะคะ เดี๋ยวสิลงขึ้นรูปให้เบิ่งนะคะว่าหน้าตาเขาเป็นแบบใดนะคะ เดี๋ยวสิพรวนดินเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าบักเขือนี่เขาสิเปลืองปุ๋ยนะคะเนาะ พรวนดินจักหน่อยนะคะ จะใส่ปุ๋ยสูตร16 16เด้อค่ะเนาะ บ่ต้องไปใส่ใกล้ต้นเด้อค่ะเพราะว่าต้นเขาสิเปื่อยนะคะ เนี่ยค่ะใส่รอบๆรอบๆกระถางแบบนี้เด้อค่ะ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ ว่าซั้นเดี๋ยว ต้นเขาสิเน่าค่ะคันเราไปใส่ถูกต้น ค่ะ พรวนดินแบบนี้ก่อนเด้อจ้ะ เขาสิได้ใหญ่ไวๆเนาะจ้ะเนาะ สิได้มีบักเขือกินค่ะ เวลาตำบักหุ่งนี่ค่ะ โอ้ย ใส่บักเขือนำนี่ มันแซ่บค่ะ แซ่บอีหลี ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกนี่ กินตำบักหุ่งใส่บักเขือนำนี่ แซ่บ มันนัวเหยจั่งใด ตอนอยู่เมืองไทยถูกๆ คือบ่อยากกินแน่น้อวะ ผู้ใดเป็นคือกันแน่น้อนี่ ค่ะ พรวนดินเนาะ ใส่จ้ะ ใส่ปุ๋ยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สูตร 16-16 เด้อจ้ะ เว้าแล้วเว้าอีกเนาะ สูตร 16-16 บักถั่วฝักยาวกะชอบปุ๋ยสูตร 16-16 คือกันเด้อจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่หนิงหลายๆ เลยค่ะ ที่มีประสบการณ์การปลูกผักไทยในอังกฤษในเมืองหนาวนี่มาแชร์เนาะ มาแชร์ความรู้พี่สาวคนนี้นะคะ เพิ่นบ่หวงสูตรนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้รู้จักช่องผักไทยในอังกฤษนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามไว้เลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นใจบุญ ผู้หญิงคนนี้เพิ่นมาแบ่งปัน เพิ่นทำ YouTube นี่บ่ได้หวังรายได้อิหยังนะ เพิ่นมาแบ่งปัน เพิ่นอยากมาแบ่งประสบการณ์การปลูกผักไทยให้คนไทยต่างแดนนำกันได้ปลูกแล้วได้กิน ลาวว่าเนาะ เพราะว่าเพิ่งวางสายคุยกับลาวไปบางหนึ่งนะคะเนาะ อันช่องเพิ่นตอนแรกเพิ่นชื่อว่าผักไทยในอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Thai Veg in England นี่ล่ะค่ะเนาะ แปลว่าอัน Thai vegetable นี่แหละเนาะ เกี่ยวกับอัน แต่ว่าพิมพ์ว่าผักไทยในอังกฤษมันก็ขึ้นมาให้เห็นอยู่ค่ะ แต่ว่าสิเป็นชื่อฝรั่ง เป็นชื่อช่อง เพิ่นเปลี่ยนชื่อช่องนะคะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิได้เติมดินไปอีกเด้อค่ะนี่ ดินมันน้อยโพดค่ะ จะได้ใหญ่ทันแดดเนาะค่ะเนาะ หนาวมาอีกแล้ว แดดบ่เท่าใดเลย นี่แหละค่ะ ประเทศเมืองนอกเฮา ประเทศอังกฤษ มื้อหนึ่งมีตั้งหลายฤดู ปรับแทบบ่ทัน ผักก็ปรับบ่ทันคน <laughs> มื้อหนึ่งค่ะ เอาขาตั้งกล้องค่ะ ไปวางในกระถางดอกไม้แหม บัดนี้ก็อันเพิ่นกระโดดค่ะ <laughs> หล่นลงไปตุ๊บบักหนึ่งค่ะ พี่น้องเอ้ย ข้อยอยากสิหัวเราะ ก็เลยจับขาตั้งกล้องขึ้นมาตั้งใหม่ เดี๋ยวสิกระโดดใหม่วะนี่นะ นี่แหละค่ะนี่ โรยไป ปรุงดินไป แล้วจะเพิ่มดินให้กระถาง จะได้ใหญ่ไวๆ ใหญ่ไวๆ เนาะค่ะเนาะ ใบเหลืองๆ ตัดทิ้งนะ บ่ต้องเสียดายละค่ะ เดี๋ยวเขาสิได้แตกใบใหม่เนาะ แตกกิ่งก้านสาขาให้เฮานะคะเนาะ แล้วจะได้ออกดอก เป็นจั่งใดเนาะ พ่อแม่พี่น้องทางยุโรปหรือว่าทางประเทศไทยประเทศลาว ทั่วโลกนะคะเนาะ ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยเด้อจ้ะ สู้ๆ ไปนำกันค่ะ หาหยังเฮ็ดค่ะ แก้เครียดค่ะ เบิ่งข่าวหลายก็เครียดคือว่าล่ะค่ะ หาปลูกผักนี่ล่ะค่ะ ปลูกผักเว้ากับผักนี่ล่ะ เว้ากับพี่น้องเฮ็ดยูทูบนำกันนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวนี่สิเปลี่ยนกระถางค่ะ เพราะว่ากระถางเขาน้อยเนาะ สิได้ใหญ่ทัน เดี๋ยวขอเวลาไปเอา ขอตัวไปเอากระถางก่อนเด้อจ้ะ มาแล้วจ้า มาแล้ว เนี่ยกระถาง บ่ต้องล้างมันดอกค่ะ มื้อนี้ขี้คร้านล้างกระถางต้นไม้ นี่เด้อค่ะ ดินที่ใส่ปลูกบักเขือเด้อค่ะเนาะ เป็นดินเปรี้ยวนะคะ ที่ว่าบักเขือชอบเนาะ นี่ก็พี่หนิงแนะนำมาอีกเทื่อนะคะเนี่ย ดิน ยี่ห้อดินนะคะ ดินเปรี้ยวเนาะ แล้วก็สิมีปุ๋ยน้ำผสมรส เนี่ยค่ะ ยี่ห้อเดียวกันนี่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ใส่ 16-16 เพราะว่าปุ๋ยน้ำนะคะ ปุ๋ยผงที่ว่าผสมน้ำรดดิน ดินเขายังชุ่มอยู่เนาะ บ่ต้องการให้รากเขาเน่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบักเขือเปลืองปุ๋ยแล้วว่าซั่น เนี่ยแหละค่ะ ดินที่เราแนะนำเนาะว่าปลูกบักเขือได้ผลต้องดินอันนี้ ว่าซั่นว่า ใส่ลงไปเลย จะเอาปุ๋ยสูตร 16-16 เนาะค่ะ ผสมไปนำดิน รองก้นจักหน่อยนะคะ รองก้นเนี่ย ไปนำดินแบบนี้ เราสิเปลี่ยนกระถางเนี่ยค่ะ เขาจะได้ใหญ่ทันกิน เห็นบ่คะ รากเขาเริ่มแตกทะลุมานี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย เพิ่มดินลงไปค่ะ แม่นเฮาใส่กระถางน้อย ต้นเขาสิบ่ใหญ่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โรยปุ๋ยไปอีกทางเทิงนี้นะคะเนาะ เฮาบ่ต้องไปโรยให้ถึงใกล้ต้น โรยประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ไอ้ที่ดินเขาน้อยนี่ค่ะ ก็สิเติมดิน เติมดินไป ให้เขาหลายจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเขาสิบ่ได้แห้งเร็วนำค่ะ คันแม่นดินน้อยเนาะ หน้าร้อนนี่ ดินก็สิแห้งเร็วเกิน ดินก็แพงบ่อยากให้รกจักเม็ดเลยค่ะ ดินยี่ห้อนี้สิแพงจักหน่อยเด้อค่ะ ประมาณนี้เนาะ เสียบชื่อไว้สิได้รู้ว่าบักเขืออิหยัง แต่ว่า คันแม่นบ่มีชื่อก็พอตอนเขาออกลูกก็สิรู้ว่าบักเขืออิหยัง <laughs> มีปลูกสองพันธุ์บักเขือยาวกับบักเขือเปาะนี่ล่ะค่ะ บักเขือคางกบปีนี้บ่ได้ปลูกจ้ะ ซื้อเม็ดมาแล้วค่ะ แต่ว่าปีหน้าค่อยเพาะเนาะ ลองปีนี้ลองแค่นี้ก่อนมันสิได้ผลบ่เนาะ ตามสูตรพี่หนิงนี่ล่ะค่ะ เพราะเห็นเพิ่นปลูกขายดกดกแหม ก็เลยลองเบิ่งอีก เพราะว่าเป็นคนชอบกินบักเขือเด้อค่ะ เพิ่มดินไปเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงปลูกผักนะคะ คนไทยในต่างแดนก็ตื่นเต้น ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนไกลบ้านนะคะเนาะ เพราะว่าไป holiday กลับไทยก็กลับบ่ได้ ปลูกผักไทยล่ะ คุยกับสวนผักมันก็เฮ็ดให้เราหายคิดถึงบ้านนะคะเนาะ คิดถึงประเทศไทยนะคะเนาะ คิดถึงทุกคนเด้อจ้ะ แต่ว่ากลับบ่ได้ไปเยี่ยมบ่ได้อีหลีค่ะ ช่วงนี้ต้องไปกักตัว พาสปอร์ตไทยก็เบิดอายุเด้อจ้ะ เพราะว่าคันแม่นไปเมืองไทยตอนนี้ใช้พาสปอร์ตอังกฤษน่ะต้องไปเสียโรงแรมนะคะ เสียค่ากักตัว30,000 บาทเด้อค่ะเนาะ คุยกับหมู่คนหนึ่งเนาะเลาบินไปไทย ไปเยี่ยมพ่อเลา พ่อเลาป่วยว่าซั้นว่า เลาต้องเสีย30,000ค่ากักตัว บัดนี้เลาว่า แล้วก็ต้องลงไปตรวจโควิด ถึงเวลาไปตรวจโควิดเขาสิโทรมาให้ลงไปตรวจเลาว่าเนาะ มื้อนี้กินข้าวกะกะเพราอิหยังเขาให้กินอยู่อาหารไทยเลาว่าเนาะ อยากกินพวกยำเผ็ดๆเปรี้ยวๆหรือว่ากุ้งเผากุ้งหยังนี่โรงแรมเขาบ่ให้กินว่าซั้นว่า อ้าวก็เลยว่าเป็นหยังเขาจั่งบ่ให้กิน เลาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาย้านคนน่ะกินพวกซีฟูดแล้วสิแพ้ เดี๋ยวสิได้พาส่งโรงบาลมันสิลำบาก เพราะว่าช่วงโควิดเขาก็บ่อยากให้ไปโรงบาลเพื่อย้านเราไปแพร่เชื้ออิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มีเหตุผลเนาะ ข้อยก็เพิ่งรู้เนี่ยค่ะเนาะ ความรู้ใหม่มาคุยให้ฟังเนาะค่ะ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่าหมู่ไปเมืองไทยกักตัว14มื้อ มันนานเดะค่ะ เพราะว่ากักตัว14มื้อเนาะ แต่ว่าคันบ่จำเป็นก็บ่อยากไป แต่ว่าคนที่ว่าญาติพี่น้องพ่อแม่เพิ่นป่วยเนาะค่ะ น่าเห็นใจอยู่ไกลค่ะ ช่วงโควิดนี้เนาะค่ะเนาะ เอาใจช่วยเด้อค่ะเนาะ ผู้ใดมีญาติพี่น้องบ่สบายก็สู้สู้เด้อจ้ะ เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะ คนอยู่เมืองนอกนี่ อยู่ไกลนี่มันทรมานเด้อค่ะ อยากกลับก็บ่ได้กลับ ใส่ปุ๋ยเพิ่มดินแล้ว วันนี้ก็สิหดน้ำจักหน่อยเด้อค่ะ ไปหดน้ำให้เขาจักหน่อย เพราะว่าบ่ต้องหดชุ่มหดแฉะแฮง เพราะว่าให้ปุ๋ยเขาละลายเนี่ยค่ะ